สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ สปาเกตตีบอลอนเนสนะคะ กินกันเถอะค่ะ เห็นบ่เอ่ย นี่ กินข้าวกันค่ะ ก่อนไปทำงานนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทำเอง ไปเปิดไฟมานะ เดี๋ยวทุกคนไม่เห็น แสงสี กินกันค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ ปูทำเองนะ วิธีทำไม่ได้บอกอ่ะ คิดว่าหลายๆคนทำเป็น เพราะมันง่ายๆนะ อร่อย มาค่ะ <laughs> หิวอ่ะ อร่อย ทุกคนกินก็จะใส่พาเมซานชีสนะ แต่ปูไม่ได้ใส่ ปูมีอยู่ละ แต่ไม่ได้ใส่ ถ้าใส่มันก็จะเพิ่มความอร่อยขึ้นไปอีก แล้วแต่คนชอบ ถามว่าปูชอบไหม ปูก็ชอบนะ มันอ้วน มันไม่ได้อ้วนอะไรหรอก เพราะว่า ปูไม่ได้ออกกำลังกาย ปูอายุเยอะแล้ว ปูก็ต้องแบบว่า รักษารูปทรง <coughs> ไม่ได้ออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าเกิดเรากินตามใจปากนะ หุ่นมันก็จะย้วยจะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ปูไม่ได้ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย เนื้อมันก็ไม่กระชับ เวลาเราจะกินอะไรเราก็ต้องระวัง เพราะว่าเราไม่ใช่เด็กสาววัยรุ่นแล้วเนี่ย ร่างกายมันก็เผาผลาญยาก ถ้าพวกกำลัง 20 เนี้ย ร่างกายเขากำลังแบบ เติบโต ฮอร์โมนกำลังพลุกพล่าน อร่อย บ๊ายบายนะคะ กินเส้นไม่หมด เยอะนะเนี่ย เลือกกินแต่เนื้อให้หมด เสียดายเนื้อ เส้นไม่แพง เนื้อแพง <laughs> พอ บ๊ายบายค่ะ